ในทะเลสาบน้ำ โห ฝนตก เยอะมาก ท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำเฮ้ยทำไมกล้องไม่ชัด แบบแบบ ท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำ
พี่อยากขอน้ำหน่อยได้ไหม
ท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำ
ค่ะ
เออผมขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนั้นน่ะมีสอบเยอะมาก นะครับก็เลย มีสอบเยอะมากไม่มีเวลาที่จะอัดวิดีโอนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันไหนคืนดีวันดีนะฮะจะอัดวิดีโอได้
ค่ะใช่เวลาช่วงเวลาเป็นแบบตื่นเช้าเช้าเวลา
ตื่นเช้าไม่ได้อัดหรอก
เรียนได้ ตื่นมาแล้วก็ปุ๊บไม่วันนี้หยุดอะค่ะพี่หนูหยุดค่ะเพราะว่าโรงเรียนพี่หนูน้ำท่วมเยอะ
เหลอเลอเหลอเลอเหลอ
ก็อยากให้ไปสักหน่อยไม่อยาก
นะครับ โอเคนะคะ
อยากให้ไปค่ะ
เอิมแบบไม่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบอัดอ่ะอืม แบบ เสาร์อาทิตย์อะ ตอนหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มอ่ะอันนั้นอ่ะขอผ่านไปเลยแล้วกัน นะครับ ท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำก่อนแบบนึงกินปลาหมึกด้วย หิวอยู่นะฮะ อัดไปเรื่อยๆนะฮะช่วงนี้ฝนตกทะเลสาบน้ำเที่ยวในทะเลน้ำนะฮะ ทำสนุกเลย โอ้เจอเออเอิม
แต่ว่า ตอนนี้หนูมีเลโก้ค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเกี่ยวกำลังท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นถือดิ ถือแล้วถ่ายไปเรื่อยๆนะอย่าพูดแบบ กินปลาหมึก ท่องเที่ยวในทะเลสาบน้ำในนั้นมีกุ้งหอยปูปลาจับได้ฟรี สกปรก และมีควันพิษอยู่มากมาย
ค่ะค่ะแม่
ขอโทษนะครับที่มีเสียงแทรกหน่อยนะโอเคตอนนี้อยู่บนรถมารับน้อง
อืม
แอแอออยคอติด นะ โอเค
แม่ขอ เอาหมดไหม ต่อขวด ขวดดี
งั้นขอบายพร้อมมอเตอร์ไซค์คันนี้เลย เออ
เพราะว่ามัน
บายบายโอ้ยโอ้ย